รถแบคโฮ Yanmar vio15 สภาพดี พร้อมใช้งาน นำเข้าจากญี่ปุ่น ไม่เคยใช้ในไทย เครื่องดีเซล3สูบ แรงดี ปั๊มดี ปั๊มนิ้ว คอนโทรลสั้น ทำงานไว มีลายหัวกระแทก แท็กยาง มีใบมีดดันเทียบเท่า PC15 มีใบ invoice ใบแจ้งจำหน่าย ทำสีใหม่ เก็บงานต่างๆเรียบร้อย ราคา 198,000 บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ ติดต่อได้ที่โทร 065-360-6899 ลิงก์สำหรับสถานที่ตั้งร้านอยู่ด้านล่าง ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถราคาถูกใหม่ๆ